เรือตรวจการณ์ติดอาวุธปล่อยนำวิถี หรือที่เรียกว่า Missile Patrol Boat เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ทางทะเลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกองทัพเรือ โดยเฉพาะในด้านการป้องกันชายฝั่ง การลาดตระเวนและการตอบโต้ภัยคุกคามทางทะเลเรือประเภทนี้ถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กถึงขนาดกลาง แต่มีความเร็วสูงและอานุภาพการยิงที่รุนแรงเกินตัว Missile Patrol Boat มักติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือรบ ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลอย่างแม่นยำ ขีปนาวุธเหล่านี้มีระบบนำวิถีที่ทันสมัย เช่นเรดาร์อินฟราเรดและระบบนำวิถีอัตโนมัติทำให้เรือสามารถทำลายเป้าหมายศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย กองทัพเรือไทยได้นำ Missile Patrol Boat มาใช้เพื่อเสริมความมั่นคงทางทะเล โดยเฉพาะในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เรือเหล่านี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการในน่านน้ำตื้น การป้องกันอธิปไตยทางทะเลและการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลของประเทศ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการปราบปรามการลักลอบขนของผิดกฎหมาย การก่อการร้ายทางทะเลและการคุ้มกันขบวนเรือสำคัญ โครงสร้างของ Missile Patrol Boat ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง ใช้เครื่องยนต์กำลังแรงทำความเร็วได้มากกว่าเรือรบขนาดใหญ่ ทำให้สามารถเข้าจู่โจมและถอนกำลังได้อย่างรวดเร็ว ระบบเรดาร์และระบบสื่อสารที่ติดตั้งบนเรือช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และประสานงานกับหน่วยอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุป Missile Patrol Boat เป็นเรือรบที่มีบทบาทสำคัญในสงครามทางทะเลสมัยใหม่ ด้วยขนาดที่เล็กความเร็วสูง และอาวุธที่ทรงพลังเรือประเภทนี้จึงเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศทางทะเล และเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมรบและความทันสมัยของกองทัพเรือไทยในยุคปัจจุบัน